เช้านี้เราจะชมเมืองเพอร์กามัมนะคะ เราจะขึ้นเคเบิลคาร์ไปชมวิหารอะโครโปลิสกันค่ะ นครบนที่สูงนี่เป็นโครงสร้างฐานในการป้องกันเมืองของอาณาจักรกรีกและโรมันนะคะ ผู้ที่ตั้งถิ่นฐานในสมัยนั้นก็มักจะเลือกที่สูง ซึ่งจะเป็นเนินเขาที่ด้านหนึ่งเป็นผาชัน แล้วก็กลายเป็นศูนย์กลางของมหานครใหญ่ค่ะ แล้วก็เติบโตรุ่งเรืองอยู่บนที่ราบเบื้องล่างนะคะ ที่รายล้อมป้อมปราการเหล่านี้นะคะ เมืองด้านบนก็จะเป็นพื้นที่ของวิหารบูชาเทพเจ้า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์พระราชวัง
นี่อยู่บน ยอดเขาถ่ายในตัวเมือง
และมีพื้นที่ใช้งานต่างๆสำหรับกษัตริย์และชนชั้นสูงเท่านั้นนะคะ
ชื่อเมืองอะไรนะ
ส่วนประชาชนคนธรรมดาทั่วไปก็จะอยู่ในส่วนของเมืองด้านล่างค่ะ
เมืองเพอร์กามอน เพอร์กามอน
เมืองเพอร์กามอมนี่ก็จัดว่าเป็นเมืองโบราณของกรีกที่มีความสำคัญของพวกเฮเลนิสติกนะคะ
ชั้นบนนี่เป็นซาก วิหาร
แล้วก็วิหารอะโครโปลิสแห่งนี้นะคะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่ คนจากทั่วโลกมาเที่ยวที่นี่กันนะคะ
โรงละครที่ชันที่สุด เกือบจะในโลก
เราจะเห็นซากโบราณสถานที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ
Here, and they stole the whole temple.
ไกด์ก็อธิบายถึงความสำคัญของสถานที่ต่างๆนะคะ
They took the temple.
ที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะ จากนั้นเราก็เดินทางต่อนะคะ
นี้เรามาอยู่ที่
ไปยังเมืองชนะคะเลค่ะ
เมืองทรอยนะคะ มาชม
เมืองทรอยนะคะ
ม้าเมืองทรอยกัน วันนี้อากาศเย็นมาก
ปัจจุบันกรุงทรอยนี่นะคะตั้งอยู่ในเมืองชนะคะเล
นะคะลมแรงด้วยแล้วก็ เราต้องเดินกันประมาณ 400 ก้าวนะคะเพื่อจะ
เมืองชนะคะเลนี้ก็เป็นศูนย์กลางการค้านะคะ แล้วก็เป็นชุมทางการเดินรถแล้วก็
เดินชมรอบเมือง โบราณทรอย
ขนถ่ายสินค้าจากเอเชียสู่ยุโรป
นักท่องเที่ยวมาเยอะมาก
มาตั้งแต่สมัยสุลต่านอาเหม็ดที่
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีน
2 นะคะ แล้วก็ได้มีการสร้างป้อมปราการขึ้นที่นี่เมื่อปีคริสต์ศักราช 1452 ค่ะ เมืองชนะคะเลในอดีตก็ยังเป็นที่ตั้งของสมรภูมิรบกาลิโปลีในสมัยสงครามโลกครั้งที่1เมื่อสมัย
นอกจากมีม้าแล้วก็ยังมีแมว
นั้นนะคะฝ่ายสัมพันธมิตรต้องการรุกคืบหน้านะคะ
ให้เห็นอยู่ประปรายนะคะ
เข้าไปยังช่องแคบดาร์ดาแนล แล้วก็ เพื่อเป็นการบีบให้ตุรกีถอนตัวออกจากสงครามโลกค่ะ ค่ะที่เมืองทรอยนี่นะคะ ก็จะมีการจัดแสดงแบบจำลองกรุงทรอยขึ้นมานะคะ เป็นเรื่องราวของการค้นพบโดยนักโบราณคดีนะคะ แล้วก็มี ภาพแผนผังเมืองทรอยที่สร้างซ้อนทับกันถึง 9 ชั้นนะคะ มีซากเมืองเก่า กำแพง ประตู และม้าไม้จำลองแห่งทรอยด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์อันชาญฉลาดด้านกลศึกของนักรบสมัยโบราณนะคะ เป็นสาเหตุทำให้กรุงทรอยเนี่ยแตกนะคะ จากนั้นเราก็เดินทางไปที่โรงแรมนะคะ เพื่อที่จะค้างคืนที่นี่ก่อนเดินทางต่อไปในเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ ช่องแคบดาร์ดาแนล ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของตุรกีนะคะ ตะวันลับฟ้าที่ดาร์ดาแนล สวยงามมากเลยค่ะ โรแมนติกที่สุดนะคะ อากาศหนาวเย็นนะคะ ฟ้าสวยงามมาก
ตอนนี้พระอาทิตย์อัสดงลงไปแล้ว ฟ้าก็ยังสวย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้แหม่มลดาด้วยนะคะ
เราโชคดีมากที่ได้พักโรงแรมนี้โรงแรมโคริน
พรุ่งนี้ MamLada จะพาเที่ยวต่อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ